สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ฮาเร็มในเกมนี้พี่ขอเหมานะ ตอนที่ 13 หาตอนที่ 14 นะครับ แล้วก็สำหรับที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจเปิดฮาเร็มมหาเทพนั่นเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย Let's go ตอนที่ 13 ฮึฉันไม่ได้ชอบเขาเลยสักนิด ใช่แล้วเราไม่ได้ชอบเขา แต่เรารักเขาต่างหาก ถ้างั้นก็ดีแล้ว เพราะฉันน่ะชอบอาจารย์ของเธอยังไงล่ะ แล้วยังไงล่ะ ไม่ใช่เรื่องของฉันสักหน่อย ฮึ ถ้างั้นก็เรียกฉันว่าคุณนายหลิวเลยก็ได้นะ หา เธอยังไม่ได้แต่งงานกับพี่จุนซวนสักหน่อย ทำไมฉันต้องเรียกเธอว่าคุณนายด้วยล่ะ ที่พูดมาก็มีเหตุผลนะ แต่เธอก็ต้องปรับวิธีการเรียกจุนซวนด้วยนะ ถ้าจุนซวนเป็นอาจารย์ของเธอจริงๆล่ะก็ทำไมถึงต้องเรียกพี่จุนซวนด้วยล่ะ เธอก็เรียกอาจารย์ไปสิ พระพี่จุนซวน เข้าใจแล้วค่ะ อาจารย์ หวา 3 ปีที่ผ่านมาเนี้ย นายไปต้อหญิงมากี่คนกัน สรู้ว่านายถูกพามาที่นี่เมื่อเดือนที่แล้ว เพราะว่านายได้รับบาดเจ็บ และก็ถูกคนในหมู่บ้านนี้พาเข้ามาพักที่นี่ นี่ผ่านมาแค่เดือนเดียวเอง นายก็มีผู้หญิงมาติดแล้วนะ นายเนี่ยเจ้าชู้จริงๆเลย แต่นี่ก็1 เดือนแล้วเหมือนกันนะ ที่เราไม่ได้เห็นหน้าเธอเวลาเขินแบบนี้ นายนี่มัน งับ โอ๊ยโอ๊ยฉันผิดไปแล้ว ฉันเป็นแค่คนธรรมดา ฉันสู้แรงกัดจากเทพธิดาไม่ได้หรอกนะ นั่นคือบทลงโทษสำหรับคนเจ้าชู้ เอาละทีนี้ก็บอกมาได้แล้วว่าทำไมต้องทำแบบนั้นกับอยู่ซางหลงด้วย เพราะเขามีอารมณ์ที่สูญเสียวต่างจากคนปกติ และก็มีพลังแปลกๆออกมาจากร่างกายของเขาด้วย เอ๊ะ นายรู้ได้ไง ตอนที่สู้กันซันรู้สึกได้ถึงอารมณ์ของเขาที่แปรปรวน แถมตอนที่กำลังสู้อยู่ พลังของเขาอยู่ๆก็พุ่งสูงขึ้นแบบกระทันหันด้วย ขอโทษนะ อยู่ซางหลงที่ต้องอ้างทำให้ดูเป็นคนเลวแบบนี้ อยู่ซางหลงนั้นถือว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งของนิกายซูเย่เลยก็ได้ พ่อของซันชอบเขามาก แต่ไม่นึกเลยว่าเขาจะไปบูชาปีศาจแบบนั้น นั่นก็เพราะว่าเธอยังอ่อนต่อโลกนี้ยังไงล่ะ3 ปีที่ผ่านมานี้ ข้าได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับปีศาจมาได้เยอะเลยละ จึงทำให้รู้ลักษณะคร่าวๆของพวกมัน แปลว่าเรื่องที่บาดเจ็บเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ ช่างมันเถอะฉันก็ยังมีชีวิตอยู่นี่ไง ไม่ต้องไปใส่ใจหรอก หลังจากนี้ไปฉันจะไม่ทิ้งนายไปไหนแล้ว และก็จะไม่ให้นายบาดเจ็บอีกแล้วด้วย ขอบคุณนะหลงหลง ฉันเองก็จะตั้งใจฝึกให้เก่งขึ้นเร็วๆ แล้วถ้าอยู่สางหลงตายไป แบบนี้แล้วนายจะสืบยังไงต่อล่ะ มันก็ไม่ได้มีแค่อยู่สางหลงแค่คนเดียวสักหน่อย ที่ติดต่อกับพวกลัทธิปีศาจนะยังมีมาสูคนติดตามของอยู่สางหลง ที่คอยติดต่อกับพวกมันอยู่ด้วยนะ ใครที่ไม่รู้นะครับ มาสูไม่ใช่ชื่อลัทธินะ แต่เป็นชื่อคน กูก็เพิ่งรู้ไอ้เหี้ย หลังจากนี้มาซูก็จะโดนสอบสวน และผลักใส่ความผิดทั้งหมดของตนเอง ลงไปที่อยู่สางหลง ถึงแม้ว่าจะรอดไปได้แต่หลังจากเหตุการณ์นี้ นิกายซูเย่ก็จะระแวงพวกลัทธิปีศาจมากขึ้น เข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันจะแจ้งเรื่องนี้ให้กับท่านพ่อทราบเอง และจะเริ่มดำเนินการสอบสวนไปด้วยเลย ระวังตัวด้วย บางทีมันอาจจะแฝงตัวอยู่ในนิกายของเธอ มากกว่าที่คิดก็ได้นะ ขอบคุณสำหรับคำเตือนนะ จุ๊บ ตอนที่14ว้า น่ากลัวเหมือนกันแฮะ ตั้งแต่มาที่โลกนี้ สิ่งที่ทำมากสุดก็แค่กอดกับคุยเล่นกับสาวๆ แต่ไม่เคยโดนรุกหนักแบบนี้เลยแฮะ แต่ที่มันน่าเหนื่อยก็คือ ตั้งแต่ข้ามมาที่โลกนี้ก็เหมือนอยู่ในสนามรบเลย นี่มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น แต่ทำไมจุดเริ่มต้นถึงเหนื่อยขนาดนี้ล่ะ เราสร้างฮาเลมขึ้นมาไม่ได้เลยเหรอ เฮ้อ จะเป็นไปได้ยังไงล่ะ เฮ้อ น่ารำคาญจริงๆ รีบเพิ่มเลเวลเลยดีกว่า ไหนๆ มีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างนะ ขวดยา5ขวด 2ขวดสำหรับอาการบาดเจ็บ 2ขวดสำหรับฟื้นฟูพลัง และอีก1ขวดสำหรับอัพเลเวลจากเลเวลเริ่มต้น และก็มีสมุนไพรอีกนิดหน่อย โอ้ มีสมุนไพรฟ้ากับแดงด้วยแฮะ นี่เราไปเปิดร้านค้าได้เลยนะเนี่ย เฮ้อ นี่มัน กระจกหยกนี่นา นี่มันของ1ใน4ที่ไซฟักไข่อีกาทองคำนี่นา อยู่อีกไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว สบายสมาร์ท skill ดาบคู่และดาบยาว คงเป็นของรางวัลสำหรับจัดการอยู่สางหลงสินะ แปลว่ากระจกหยกคือรางวัลแบบสุ่มของภารกิจสินะ เรานี่มันโชคดีสมัดเลย <laughs> ฮ่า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  แถมดาบยาวนี่คือ ดาบบิน ดาวมฤตยู มีใครจะโชคดีกว่านี้อีกไหม สำหรับตอนนี้ก็คงจะไม่ต้องกังวลเรื่องอาวุธไปสักพักแหละนะ สำหรับอาวุธเริ่มต้นนี่ก็เกือบที่จะเป็นอาวุธที่ดีที่สุดแล้ว แต่เราก็คงจะเลือกใช้ดาบธรรมดาธรรมดาไปก่อนละนะ เพราะไม่อยากจะเป็นจุดสนใจ นี่เราใช้ดาบมานานเกินไป จนเกือบลืมว่าเราเป็นนักธนูแล้วนะ หลิวจุนสวน ค่าความแข็งแกร่งได้รับการ์ดตัวละครระดับ6ดาว คะแนนการต่อสู้ ค่าพลัง ต่างก็อยู่ใน top ของตาราง แถม status ค่าเฉลี่ยต่างๆ ยังอยู่เหนือคนปกติอีก เขาสามารถสู้กับบอสที่มีเลเวลสูงกว่าตัวเองได้อย่างง่ายดาย ที่เราเลือกดาบนี้เป็นอาวุธของเรา ก็เพราะว่าดาบนี้เป็นหนึ่งในอาวุธโบราณของเกม ดาบลึกลับ เสียงแห่งสวรรค์ วิธีใช้ก็คือถือดาบมาไว้ข้างหน้า และก็ยกนิ้วขึ้นมา และดีดใส่ดาบคลื่นเสียงก็จะพุ่งไปโจมตีศัตรูเหมือนกับลูกธนู เสียงของมันที่ส่งออกมานั้นสามารถทำให้สมองและหูของศัตรูถูกรบกวน หลังจากนั้นผลข้างเคียงตามมานั้นก็คือ ความรู้สึกประสาทสัมผัสจะช้าลง และทำให้ศัตรูนั้นฆ่ากันเอง และผลข้างเคียงนี้จะหมดไปก็ต่อเมื่อสมองนั้นแตกออกเป็นเสียงๆไอ้เหี้ยโอพีเกิน พูดง่ายๆก็คือ ดาบนั้นก็เหมือนกับธนูนั่นแหละ เฮ้อพูดแล้วคิดถึงมันจังเลยนะ อาวุธเทพประจำตัวของเรา ตอนนี้มันคงจะถูกเก็บไว้ในศาลาอัญมณีหายาก และก็คงจะถูกใช้เหมือนกับดาบธรรมดาอยู่ละมั้ง ถ้านึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ เรายังมีเวลาเหลืออยู่ พอที่จะตามหาดาบนั่น แต่เราต้องเพิ่มระดับของเราให้มากกว่านี้ก่อน ก่อนที่เราจะได้ดาบนั่นมาครอบครอง เอาละไหนมีอะไรอีกบ้างนะ โอ้ หินเวท300ก้อนงั้นเหรอ ในเกมนั้นมีค่าเงินอยู่4แบบ เหรียญทองแดง เงิน ทอง และหินเวท เหรียญทองแดงกับเงินนั้นจะได้มาหลังจากสำเร็จเคส ส่วนทองนั้นผู้เล่นจะได้มาจากการเติม หรือการแลกเปลี่ยนด้วยเหรียญทองแดงกับเงิน อัตราการแลกเปลี่ยนนั้น 10,000 เหรียญทองแดงเท่ากับ100 เงิน 100 เงินนั้นเท่ากับ1ทอง ด้วยระบบนี้ทำให้ผู้เล่นที่ไม่ค่อยมีเงินนั้นสามารถเล่นต่อได้ ส่วนหินเวทนั้นจะได้มาจากการขุดเหมืองด้วยวิธีเฉพาะและก็หินเวทนั้นจะเป็นหน่วยเงินที่แยกออกมาจาก3ตัว โดยอย่างสิ้นเชิงและอีกวิธีที่จะได้รับหินเวทนั้นก็คือ ผู้เล่นนั้นต้องขยายฐานทัพและอิทธิพลของตัวเอง พูดง่ายๆก็คือแค่ขยับก็รวยได้ หินเวท300ก้อนนั้นเทียบเท่ากับเงินเดือนของผู้เล่นที่มีอิทธิพลระดับหนึ่ง ยูซางหลงมีขนาดนี้ได้เขาต้องเก็บมาทั้งชีวิตของเขาแน่ๆเลย แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นของซันแล้วนั่นนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เอาละตอนนี้ได้เวลาที่จะอัพเลเวลกันแล้ว เราจะเริ่มจากฝึกวิชา5เวทวิญญาณก่อนดีกว่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฮาเลมในเกมนี้ พี่ขอเหมานะ ตอนที่ 13 หาตอนที่ 14 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับหรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองเนาะก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจเปิดฮาเลมมหาเทพนั่นเองนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เอาล่ะนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ